ขอนอบน้อมนมัสการแด่พระรัตนตรัย อันหมายมีพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ตั้งแต่ในอดีตชาติ จนถึงปัจจุบันและในอนาคต พระธรรมอันบริสุทธิ์บริบูรณ์ และพระสงฆ์สาวกผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ กราบนมัสการพระครูไพศิษฐธรรมโชติเจ้าวาดวัดหนองก๋าย ตำบลสันป่ายาง อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ ผู้เป็นครูบาอาจารย์และ กราบนมัสการพระเถรานุเถระทุกๆรูป ทุกๆท่าน วันนี้อาตมาภาพจะได้มาบรรยายในหัวข้อ ต่อจากใน หัวข้อที่แล้ว เป็นสัมมัปปธานหมวดที่สอง เอ่อ เป็นหมวดที่สองแห่งโพธิปักขิยธรรม Great Giving หนึ่ง ผู้ไม่ควรแก่การ ตรัสรู้คือผู้ไม่มีศรัทธา หรือความเชื่อในแนวทางแห่งสมาธิภาวนา ไม่มีความพอใจที่จะประกอบความเพียรฝึกฝนจิตโดยสมาธิ ไม่เข้าใจ ในนิยามศัพท์ อันจำกัด และจำเป็น แก่การฝึกฝนจิต และไม่อาจขจัดเครื่องกั้นกลาง การพัฒนาฝึกฝนจิตได้ สอง เครื่องกั้นกลางการบรรลุได้แก่ กรรม กิเลส และวิบาก ซึ่งผู้ปฏิบัติธรรมจะต้องฝ่าฟัน ให้หลุดไปเป็นขั้น เป็นขั้นขั้น ตลอดการบำเพ็ญเพียรจึงจะบรรลุความสำเร็จสูงสุด ตามหลักสูตรปฏิบัติธรรมแห่งพระพุทธศาสนาได้ ซึ่งก็คือการบรรลุพุทธะหรืออรหัตผลหรือได้นิพพานนั่นเอง สาม สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงผ่านประสบการณ์แห่งการบำเพ็ญเพียร มาถึง หกปี ย่อมทรงตระหนักดีถึงอุปสรรค อันสำคัญเหล่านี้จึงได้ทรงบรรจุ สัมมัปปธาน ไว้ให้ผู้ปฏิบัติธรรม ได้ใช้ในทันทีที่ได้ฌาน อันจะทำให้สามารถพัฒนาตนเองให้ก้าวหน้า ไปในวิถีแห่งปฏิเวท โดยไม่หยุดชะงักติดขัด อยู่ในขั้นตอนใด นับเป็นพระมหาอัจฉริยะอันประเสริฐ ยิ่งของพระองค์ที่ได้บรรจุ ที่ได้ทรงบรรจุสัมมัปปธาน คือการสร้างทาน อันยิ่งใหญ่ ไว้ในหมวดที่สองแห่งโพธิปักขิยธรรม หรือโพธิปักขิยสังคหะ เพื่อให้ชายีสามารถผ่านกรรมกิเลสวิบาก ที่ขวางกั้นความก้าวหน้า อยู่นั้นไปได้เป็นเปาะๆไป ธรรมหมวดนี้มีสี่ประการคือ ข้อที่หนึ่ง อกุศลใด ที่กระทำอยู่ให้ละเสีย เพราะอกุศลกรรมนั้นย่อมอยู่ ภายในศีลห้า ซึ่งครอบคลุม การกระทำอันเป็นบาปเวร ไว้ทั้งสิ้น ซึ่งหากยัง กระทำอยู่ ก็ย่อมหมดหวัง ในผลอันเป็น คุณวิเศษในทาง สมาธิ ยิ่งไปกว่านั้น ยังส่งผลสืบเนื่องเป็นวิบาก ผลที่เกิดจากการกระทำของตนในชาติปัจจุบัน ทำให้หักลบ เอาผลดีที่ได้จากการปฏิบัติธรรม ตั้งแต่ต้นออกไปด้วยเรียกว่า วิปฏิสาร วิ บวกปฏิบวกสาระ ธรรมข้อนี้ จึงขจัดเครื่องกั้นกลาง คือวิบาก ข้อสอง อกุศลใดที่ยังมิได้กระทำ ก็พึงหลีกเลี่ยง ทั้งนี้ ก็เพื่อที่จะเฝ้าระวังมิให้กิเลส มาผลักดัน ให้เกิดพฤติกรรมอันเป็นบาป ซึ่งจะส่งผล ในข้อที่หนึ่ง และการที่จะเพียรพยายามละกิเลส โดยอาศัยเพียงความคิดตนนั้น ก็ยังไม่มีประสิทธิภาพเท่ากับการอาศัยสมาธิ เป็นเครื่องช่วยให้กิเลสไหลออกไป ตามความถี่และกำลังของสมาธิ ดูเรื่อง สัมมาสมาธิมีญาณห้าในอังคุตตรนิกาย ปัญจกนิบาตพระไตรปิฎกเล่มที่ยี่สิบสอง ปฐมปัณณาสะ ปัญจัง คิกวรรค ดังนั้น จึงต้องระวังทั้งเมื่ออยู่นอกสมาธิและโดยอาศัย สมาธิ สาม ข้อสาม กุศลใดที่กระทำอยู่ ก็พึงกระทำต่อไป เป็นการสร้างบุญบารมี เสริมส่งให้ก้าวหน้า ในสมาธิภาวนา และใช้กุศล นั้นชดใช้กรรม อันเป็นเครื่องกั้นกลางที่สำคัญที่สุด ข้อที่สี่ กุศลใดที่ยังไม่เคยกระทำมาก่อนในชีวิต ให้ริเริ่มลงมือกระทำ ธรรมข้อนี้มีความสำคัญ และเป็นประโยชน์อย่างยิ่งแก่ผู้ปฏิบัติธรรม โดยเฉพาะผู้ที่ได้ฌานแล้ว และต้องการที่จะแสวงหาความก้าวหน้าไปเป็นลำดับ เป็นวิธีเดียวที่จะทำให้สามารถ ผ่านเครื่อง กั้นกลางการตรัสรู้ หรือบรรลุพุทธะในเรื่องที่สำคัญที่สุดก็คือ กรรม ทั้งกรรมที่เกิดขึ้นในชาติปัจจุบันและ ที่ผันข้ามภพชาติมาเป็นอันมาก ผู้ปฏิบัติธรรมควรรู้ว่า โดยปกตินั้น ความก้าวหน้าในสมาธิภาวนา ย่อมปรากฏแก่ผู้ประกอบความเพียร ไปอย่างไม่หยุดยั้ง แต่เมื่อได้เกิดติดขัด อยู่กับที่ ไม่ว่าจะเพียรพยายามอย่างไร หรือปฏิบัติตามสติปัฏฐานสี่ อย่างเคร่งครัด ถูกต้องเพียงใดก็ตาม ก็ไม่สามารถพัฒนาให้เกิดความก้าวหน้าต่อไปตามหลักสูตรได้ บางครั้งอาจมีอาการเบื่อหน่ายไม่อยากเข้าสมาธิ เริ่มแชเชือน ออกไปยุ่งเกี่ยว กับเรื่องอื่นๆ นอกจากการบำเพ็ญเพียร หรือมีบุคคล <coughs> หรือเหตุการณ์มาทำให้ไม่อาจเข้าสมาธิได้อยู่เรื่อยๆ นั่นย่อมแสดงว่า กรรมเริ่มสำแดงผลมากั้นกลางหนทางแห่งการบรรลุ อยู่ในขณะนั้นแล้ว ผู้ปฏิบัติผู้ปฏิบัติธรรม ควรรู้เท่าทัน แล้วสำรวจจิต เข้าสมาธิตาม อนุ บุพปฏิปทา ให้ได้สักสองสามรอบ จากนั้นให้พิจารณาค้นหา สิ่งผิดปกติที่สำแดง ให้เห็นในปฏิภาคนิมิต เช่น เป็นจุดดำๆ หรือ เมฆหมอกมาบดบังดวงฌานจนเลือนไป หรือบางครั้ง ก็บดบังดวงฌานจนสิ้น ขอให้สังเกตให้ดี อย่าสับสนกับภาวะ แห่งสุญญตะ ผู้ปฏิบัติธรรมบางคนอาจเห็นกรรมนิมิต เป็นภาพแสดงถึงเหตุการณ์ หรือบุคคลที่ตนได้ก่อบาปเวรไว้ หรือแม้แต่รับรู้ถึง บุพกรรมนั้นด้วยอธิวจนสัมผัส บางคนถึงกับพูด ถึงกรรมเหล่านั้นออกมาเองเป็นเรื่องเป็นราว ซึ่งไม่เคยรู้เห็นมาก่อน วิธีการที่จะเอาชนะกรรม อันเป็นเครื่องกั้น กางนี้มีเพียงประการเดียวคือ ต้องเร่งสร้างทานอันยิ่งใหญ่เพื่อให้ได้กุศล มาชดใช้กรรมที่กั้นกลางอยู่นั้น โดยทันทีทุกวิถีทาง ผู้ปฏิบัติธรรมอาจได้รับการเตือนจาก ภายในให้ประกอบทานที่ไม่เคยทำมาก่อน เช่น มีการ ให้สิ่งของแก่ผู้อื่นอย่างไม่เสียดาย มีการช่วยชีวิตแมลงหรือสัตว์ปีกที่หลง เข้ามาในที่ซึ่งจะเป็นอันตรายแก่ชีวิต หรือแม้แต่ช่วย ชีวิตสัตว์ขึ้นจากน้ำเป็นต้น ทั้งนี้ ด้วยความสำนึกในกฎแห่งกรรมที่เกิดขึ้น จากภายในด้วยอำนาจสมาธิ อย่างไรก็ดี บุคคลอาจมีอดีตชาติที่ต้องสร้างครุกรรม มาอย่างมากเช่น เคยเป็นนักรบ นายพราน หรือประกอบอาชีพที่ต้องฆ่า สิ่งมีชีวิตมากมายหลายๆชาติ ดังนั้นการประกอบกุศล ทางกายภาพ เหล่านั้น ก็อาจไม่เพียงพอที่จะชดใช้กรรมเป็นอันมากเหล่านั้นไหว บ้างก็ไม่มี เงินทองที่จะประกอบทักษิณาทาน ตามวัดวาอารามได้มากๆ เพราะตนเอง ก็ขัดสนอยู่แล้ว แต่ด้วย พระมหาอัจฉริยะแห่งองค์ พระบรมศาสดาจึงทรงสอนวิธีสร้างทานอันยิ่งใหญ่ ด้วยอำนาจจิตอันฝึกฝนแล้วด้วยสมาธิขึ้นเรียกว่า อัปปมานาเจโตวิมุตติ คือการเข้าฌานแผ่เมตตาหรือแผ่พรหมวิหาร พรหมวิหารสี่คือ แผ่ไปด้วยเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา ไปโดยรอบ อัปปนิหิตาเจโตวิมุตติหรืออโนทิสะ ภรณา หรือทุ่มเทแผ่เมตตาไปยังจุดเดียวหรือบริเวณใดบริเวณหนึ่งหรือแก่บุคคลใดบุคคลหนึ่ง มัคคาเจโตวิมุตติหรือ อทิสะภรณา การแผ่เมตตาเช่นนี้ ผู้ปราศจากฌานย่อมไม่อาจกระทำได้ อย่างมีผล นอกจากจะแสดงความเมตตา ต่อผู้ใดผู้หนึ่ง ด้วยความคิด วาจา หรือ การกระทำบางอย่างเป็นครั้งคราว ไปเท่านั้น ไม่เหมือนกับผู้ทรงฌาน ซึ่งสามารถแผ่เมตตาได้มหาอานิสงส์ ทวีขึ้นตามชั้นฌาน เป็นบริเวณกว้างออกไปทุกทีทุกที จนถึงที่สุด สามารถแผ่เมตตาข้ามโลกออกไป ในมหาสากลจักรวาลได้ อำนาจแห่งเมตตาเจโตวิมุตติ จะแผ่ออกไปบรรเทาทุกข์แก่สรรพสัตว์ สรรพชีวิต และสรรพจิตทั้งปวง เป็นปริมาณมากมายมหาศาล จึงก่อเกิดบุญกุศล ผลบุญเป็นอนันต์ นำมาชำระกรรม และขจัดเครื่องกั้นกลาง การตรัสรู้นั้น ไปทีละเปาะ ย้อนถอยหลัง ออกไปตามกฎแห่ง ยถาสันนกรรม ผู้ปฏิบัติธรรมที่ได้ฌานแล้ว จึงต้องลงมือ แผ่เมตตาด้วยสมาธินี้ อย่างมากทุกวัน วันละหลายๆครั้ง เพื่อลบล้างกรรม อันเป็นเครื่องกั้นกลาง จึงจะสามารถก้าวหน้าต่อไปในสมาธิภาวนา ได้โดยไม่ติดขัด เมื่อใด การพัฒนาสมาธิหยุดชะงักไม่ก้าวหน้า แม้จะปฏิบัติตามหลักสติปัฏฐานสี่อย่างเคร่งครัด แล้วก็ตาม ผู้ปฏิบัติธรรม ยิ่งต้องลงมือกระทำการเข้าสมาธิแผ่เมตตา อย่างมากจน จนคลี่คลาย ไปโดยประจักษ์ กล่าวคือ ภาพกรรมนิมิตหรือเมฆหมอกที่บดบังดวงฌานหายไป ไม่ปรากฏขึ้นอีก กลับมาเป็นดวงจิตของตน คือปฏิภาคนิมิตสุขสกาวสดใสดังเดิม การแผ่เมตตาเจโตวิมุตติ ในผู้ทรงฌาน จึงเป็นเครื่องมือที่สำคัญที่สุด ในการขจัดกรรม อันเป็นเครื่องกั้นกลางการตรัสรู้ ซึ่งได้สรุปอานิสงส์ไว้ถึงสิบเอ็ดประการดังนี้ หนึ่ง หลับเป็นสุข สอง ตื่นเป็นสุขสดชื่น สาม ไม่ฝันร้าย สี่ เป็นที่รักของมนุษย์ ห้า เป็นที่รักของอมนุษย์ หก เทพยดาและเทวดาย่อมรักษา เจ็ด ไฟพิษและสัตตาไม่ก้ำกาย แปด จิตเข้าสู่สมาธิได้เร็ว การเข้าสมาธิก้าวหน้าชำนาญขึ้น เก้า ผิวหน้าผ่องใสตนเองและผู้อื่นสังเกตได้ สิบ ยามตายไม่หลงเลอะเลือนมีสติสัมปชัญญะบริบูรณ์ สิบเอ็ด ผู้มีความก้าวหน้าบรรลุธรรมอันยิ่งขึ้นไป แม้ไม่บรรลุอรหัตผลอย่างน้อย ก็จะได้ขึ้นสู่ พรหมโลกสิบหกชั้น อังคุตตรนิกาย เอกาทัสสกนิบาต พระไตรปิฎกเล่มที่ยี่สิบสี่ อ้างแล้ว ผู้ปฏิบัติธรรม ที่ปฏิบัติตามแนวสติปัฏฐานสี่อย่างถูกต้องจนได้ฌาน แล้วสามารถใช้ฌานแผ่เมตตาได้ มหาอานิสงส์สุดประมาณจึงจะประจักษ์แจ้ง ถึงคุณวิเศษเหล่านี้ได้ด้วยตนเอง และ จะหมั่นทำ เมตตาเจโตวิมุตตินี้ ล้างกรรมและเสริมสร้างบารมี อยู่จนตลอดชีวิต ดังที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงมีพุทธพจน์ ชี้ให้เห็นอย่างชัดแจ้งว่าการเจริญเมตตา เจโตสมาธิ แม้เพียง เวลาเล็กน้อย ก็ยังมีผลมากกว่า การสมาทานสิกขาบท การเข้าถึงพระรัตนตรัยเป็นสรณะ การสร้างวิหารอุทิศสงฆ์สี่ทิศ การให้พระสัมมาสัมพุทธเจ้า และ แม้พร้อมด้วยภิกษุทั้งปวงบริโภคอาหาร การถวายทานต่อพระอริยบุคคลทั้งสี่ เพียงผู้เดียว หรือร้อยท่าน และแม้การให้ทานอย่าง มโหฬารเพียงใดก็ตาม อังคุตตรนิกาย นวกนิบาตพระไตรปิฎกเล่มที่ยี่สิบสาม ปัณณาสมหาวรรค สำหรับ ในหมวดที่สองแห่งโพธิปักขิยธรรม ก็ ขอจบไว้เพียงเท่านี้ และจะกล่าว ในเรื่องของ อิทธิบาทในคลิปต่อไป สำหรับอาตมาภาพก็ขอ อำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย พระบารมีแห่งองค์หลวงพ่อใหญ่ชัยมงคลวัดหนองก๋าย เทพเทวาสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ในสากลโลกสากลจักรวาลนี้จงมารวมเป็นตบะเดชะ พระวปัจจัยปกปกปักรักษาปกป้อง คุ้มครองอภิบาลรักษาครอบครัวของ พระเถรานุเถระและคุณโยมทุกท่านให้ปลอดภัย จากอันตรายทั้งปวง มีแต่ความสุขความสมหวังสุขภาพร่างกายแข็งแรง ปราศจาก โรคภัยพยาธิทั้งหลาย และโควิด สิบเก้า ขจัดสิ่งไม่ดีในชีวิตให้ออกไป ร่ำรวยเงินทองค้าขาย ขอให้เจริญรุ่งเรือง มีผลกำไรราบรื่น คล่องตัวในธุรกิจสมปรารถนา ไม่ติดขัดไม่มีอุปสรรค ไม่ขัดสน หมดหนี้หมดสินเงินทองไหลมาเทมา สมหวังในคู่ครองและหน้าที่การงาน ได้รับความเมตตาจากผู้ใหญ่มีแต่ความสำเร็จตลอดทั้งวัน เดือน ปี และมีมรรคผลนิพพาน นึกปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้น จงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จทุกประการเทอญ ขอเจริญพร อาตมาภาพพระสุวัฒน์ ปญฺญาวชิโร วัดหนองก๋าย ตำบลสันป่ายาง อำเภอ แม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ ก็ขอจบการบรรยาย ในคลิปของสัมมัปปธานเพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้ขอเจริญพร